สวัสดีสายลุยทุกคนค่ะลุยกองข่าวมาแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูร้านบุฟเฟ่อิ่มจุกจุกจุกเลยตอนนี้ข้าวก็กินได้
ได้
แล้วรวมขนมหวานด้วย
ค่ะ
แล้วจำกัดเวลาไหมป้าจ๋า
ไม่
ไม่เลยเหรอ
นั่งครึ่งวันก็เรื่องของเธอดิ
ตักมาเยอะมากๆจริง
เนี้ยก็คือมันง่ายก็คือคนสามารถเลือกเลือกได้เลย
ค่ะ สีชมพู คือให้ใจเต็มที่เลยลูกค้าอยากสั่งเท่าไหร่สั่งเลย
ค่ะสั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ร้านแรกที่จะพาไปนะคะ เป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊อุไรค่ะ อยู่แถวแถวมักกะสันนะคะ ร้านนี้ที่เด็ดคือทุกอย่างอยู่ในบุฟเฟ่ทั้งของคาวและของหวานค่ะ ร้านนี้ขายกับข้าวนี่กี่อย่างป้าจ๊ะ
ตกยี่ห้าอย่างมันมาดังไอ้ขนมจีน
ขนมจีนด้วยเหรอป้าจ๋าในบุฟเฟ่ข้าวก็กินได้
มีค่ะมี ได้
แล้วรวมขนมหวานด้วย
ค่ะ
แล้วจำกัดเวลาไหมป้าจ๋า
ไม่
ไม่เลยเหรอ
นั่งครึ่งวันก็เรื่องของเธอดิ
แต่ละวันเมนูจะเหมือนกันไหมหรือว่าก็สลับไปแล้วแต่
สลับไปสลับมาแต่หมูลาบเนี่ยมันก็ตกยี่สิบห้าโลนะแต่ไก่แกงห้าสิบโลเลย
เออ อ๋อป้าหาขายนี่ได้กำไรบ้างปะ
ได้น้อยแต่ประทับใจว่ามันได้ทุกวัน
กติกาการรับประทานอาหารที่ร้านป้าอุไรนะคะคุณผู้ชมหยิบจานมาแล้วก็มาตักข้าวค่ะนี้วันนี้มีลาบด้วยน่ากินด้วยแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์สี่สิบบาทอุ้ยมีอะไรบ้างอ่ะอุ้ยมีหลายเมนูเลยอ่ะแกงฟักทองแกงมะเขือเขียวหวานไก่อ่ะ ตักเข้าไปลุงหาหนูตักกี่อย่างก็ได้ใช่ไหมอันเนี้ย ไม่อิ่มก็ตักใหม่ได้เหรอตอนนี้มาถึงเมนูเด็ดแล้วเป็นลาบนะคะ ทั้งหมดกี่อย่างเนี่ยหนึ่งสองห้าจานนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่สี่สิบบาทเราจะมาลองชิมเมนูที่คนนั้นเล่าลือว่าเด็ดดวงมากนั่นคือลาบ อืม แซ่บรสชาติจัดจ้านมากลาบคือดีอะราคาแบบนี้หาลาบรสชาติเด็ดๆอย่างนี้ได้ยังไงรวมๆแล้วอยู่ในจานสี่สิบบาทรวมก็คือดีแบบไร้สติมากตักมาเยอะมากๆจริง ป้าอุไรค่ะทานเสร็จแล้วรสชาติดีมากอยากให้ป้าอุไรฝากร้านหน่อยสำหรับคนที่อยากจะแวะมาทานข้าวแกงร้านป้าอุไรอยู่ตรงไหน
เอาจริง อ่ามักกะสันนะคะริมทางรถไฟสายแปดริ้ว
นี่ใครสนใจก็มาทานได้บุฟเฟ่แบบไม่จำกัดเวลาคุณผู้ชม
ค่ะไม่
ร้านข้าวแกงเจ๊อุไรเป็นราคาบุฟเฟ่นะคะอิ่มละสี่สิบบาทค่ะใครสะดวกไปก็แวะไปกันได้ที่แถวแถวมักกะสันนั่นเองค่ะมากันที่อีกร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านบุฟเฟ่เหมือนกันแต่คราวนี้เนี่ยเอาใจสายที่ชอบทานเส้นกันบ้างพาไปที่ร้านขนมจีนบุฟเฟ่ค่ะร้านนี้เนี่ยกว่าจะทานได้เขามีสายพานบุฟเฟ่เหมือนกับเรากินซูชิเลยค่ะ แล้วแบบไอเดียมันเริ่มมาได้ยังไงถึงแบบทำเป็นร้านขนมจีนสายพาน
อืม อ่าเริ่มแรกอะผมชอบไปกินร้านขนมจีนบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ผมบอกว่ามันลุกลำบากนึกออกไหมครับก็คือเวลาเราทานเนี่ยเราต้องไปตักเอามา
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ตักน้ำยาตักขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่แบบเนี้ยก็คือมันง่ายก็คือคนสามารถเลือกเลือกได้เลย
ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะดูสะอาดกว่า
นี่คือจุดเริ่มต้นของสายพานค่ะคุณ เขามีเส้นขนมจีนหลายสีมากค่ะพี่ต้อง
ใช่ครับอันนี้เส้นสดเราทำวันต่อวันเลยครับ
และทีนี้ก็จะเห็นว่ามีผักที่ร้านนี่มีน้ำยากี่อย่างจ้ะพี่ต้องนี่
อ่าน้ำยามีหกน้ำยาครับ
บุกถึงหม้อเลยค่ะคุณ
กะทิ
อ่านี่น้ำยากะทิอุ้ยปลาแบบ
ปลาใช่ครับ ใช่อันนี้เนื้อเนื้อปลาแน่นเลยแกงเขียวหวานไก่
เน้นๆค่ะคุณ โอ้แกงเขียวหวานไก่น้ำเงี้ยว
ใช่ส่วนนี้ก็อ่าน้ำเงี้ยวกระดูกหมู
อุ้ยน้ำเงี้ยวคือน่าทานมาก มีทั้งเลือด
ใช่
ทั้งกระดูก มีเห็นมีทีนไก่ลอยอยู่
อ่าอันนี้น้ำยาป่าตีนไก่
มาแล้วขนมจีนสีส้ม สีชมพู คุณผู้ชมหาทานไปก็แบบหลายจานมาก ตอนนี้ก็ขนมจีนก็เป็นสิบแล้ว แกงอีกห้า ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขนมจีนที่ทำมีน้ำยาหลายอย่างให้เลือก แต่ถ้าใครอยากจะทานชนิดโบราณ อย่างเช่นซาวน้ำอาจจะต้องมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ถึงจะได้รับประทานนะคะ ถือว่าวันนี้เนี่ยได้มาทานขนมจีนบุฟเฟ่ที่มีน้ำยาครบเครื่องที่สุดร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ อันยองร้านสุดท้ายค่ะเป็นร้านบุฟเฟ่ปูดองกุ้งดองเกาหลีนะคะ ชื่อว่าร้านเชลวีมีทค่ะ ร้านนี้เนี่ยมีดีที่ของดองลองไปดูกันหน่อยว่าเวลาทานบุฟเฟ่ของดองเนี่ย นอกจากที่เป็นกุ้งดองปูดองแล้วเขามีอะไรอีกบ้างค่ะ เน้นซีฟู้ดเป็นซีฟู้ดที่แบบสไตล์ดองดองปูดองกุ้งดองเออ
ใช่ค่ะจริง ๆแล้วคือคนเกาหลีเขาจะชอบกินปูดองกุ้งดองมาก
อืม
ค่ะ โดยเฉพาะบุฟเฟต์อะค่ะไม่มีที่ไหนที่กล้าทำ
อืม อืม สูตรของเกาหลีกับบ้านเราแตกต่างกันยังไงคะ
ของบ้านเราจะเน้นเป็นแบบดองน้ำปลา ใช่ไหมคะ แต่ของเกาหลีคือเขาจะเน้นแบบมีเครื่องสมุนไพรอะไร
จ้ะ
มีหลายอย่างอะค่ะอ่า ในการทำน้ำหมักซีอิ๊ว
อืม
เน้นให้ลูกค้ากิน ได้ เยอะ ๆ มากกว่า ถ้าเค็มไปลูกค้ากินได้ไม่กี่ตัว
อ๋อคือให้ใจเต็มที่เลยลูกค้าอยากสั่งเท่าไหร่สั่งเลย
ค่ะ ค่ะ สั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ
แค่สามเก้าเก้า
ใช่ค่ะ บุฟเฟต์ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห
สามารถทานบุฟเฟต์ได้ไม่อั้น
อิ่มไม่อั้นเลยคุณผู้ชม บุฟเฟ่หลายระดับแล้วกันอ่ะเรียกแบบนี้แล้วกันที่มีปูกุ้งไม่อั้นเนี่ยปูกุ้งดองไม่อั้นเนี่ยจะอยู่ในบุฟเฟ่ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชม ปูดองกุ้งดองร้านนี้เขาน่าทานมากแล้วก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งนะคะที่มีเมนูที่เป็นของดองแบบไม่อั้นกุ้งก็คัดไซส์มาเน้นๆเหมือนกันให้เป็นแบบนี้เลย นี่นะ ถ้าจะให้ดีต้องใส่ กินเข้าไปด้วย อืม เนื้อกุ้งยังเด้งมีความหวาน ดองในสไตล์เกาหลี มากันที่ปูบ้างดีกว่า ความที่มันจะแตกต่างจากพวกปูหรือว่ากุ้งดองน้ำปลาบ้านเรานะคะเพราะว่าอันเนี้ยจะไม่เค็มแล้วก็กินได้แบบจุกๆไปเลยจ้ะแบบนี้เลย อืม ปูสดเนื้อแน่น ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆร้านอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะร้านอยู่ที่รัชดาภิเษกซอยสามแยกหนึ่งร้านชื่อ
อีกทีค่ะ
Shall We Meet
เชลวีมีนะคะใครที่ชอบสไตล์เกาหลีแท้ๆต้นตำรับก็มาได้ที่ร้านนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณโดนัทนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า